ครับ วันนี้เดี๋ยวจะมา ต่อ สายยางนะครับพอดีว่าที่บ้าน มันมีท่อข้อต่อตรงเนี้ยแล้วแบบ ใส่เกลียวปิดไว้นะครับ พอดีจะต่อ สายยางออกมา แต่ไอ้คันที่ว่า จะ ตัดแล้วก็ต่อท่อออกมามันก็ จะเยอะเกะกะ แล้วก็ตัดค่อนข้างลำบากนะครับทีนี้ผมจะมาเปลี่ยน นะครับหัวกอกหัวข้างล่างนะครับหัวเกลียวที่เก็บปิด ออกนะครับ โดยที่จะเอา เกลียวตัวนี้ไปใส่แทนนะครับเราก็จะมาต่อกับเขาเรียกว่าหัวต่อเร็วนะครับ ของ หัวฉีดนะครับซึ่งมันไปซื้อมาที่ ดี ไอ วาย นะครับซื้อมาแยกจะมีหัวตัวนี้ที่เราจะขันกับกับ ไอ้ เกลียวตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีตัวนี้นะครับ ซึ่งเอาไว้ต่อกับสายยางนะครับ ประเด็นก็คือว่า อ่าไอตัวเนี้ยมันมันอยู่ค่อนข้างที่จะแคบต่ำนะครับถ้าจะใส่ก๊อกหรือใส่วาล์วอะไรเข้าไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ทำลำบากนะครับ เพราะว่าอ่ามันต่อเป็นเป็นเป็นเกลียวไว้นะครับเพราะมันค่อนข้างที่จะชิด ไม่สามารถที่จะแปลงได้ถ้าจะทำก็คือตัดออกทิ้งเดียวนะครับ ทีนี้ก็เลยแบบ ถ้าจะตัดก็เสียดายนะครับต่อไปแล้ว ก็เลยจะมาแปลงเอานะครับลองถอดตัวนั้นออกแล้วเอาตัวนี้ใส่นะครับแล้วจะแปลง ใส่วาล์วตัวนี้นะครับเพราะว่าถ้าเอาวาล์วตัวนี้ใส่ เข้าไปมันก็จะ ไม่ถึงพื้นนะครับ ยังพอมี ช่องว่าง ให้ต่อข้อนี้ได้อยู่นะครับ โอเคครับเดี๋ยว มาลองทำกันครับ นี่นะครับถอดออกมาแล้วนะครับ นี่นะครับ น่าจะเท่ากันเลย นะครับ จะลองใส่เข้าไปดูนะครับ นี่นะครับเราก็ จะใช้เทป พันท่อนะครับ พันไว้นะครับ กันรั่วกันซึมนะครับ พันไว้จริงๆไอ้ตัวนี้กับ กับปอกเนี่ยมันซื้อแยกกันนะครับมันไม่มีมันจะมีแค่ถึงแค่ตัวเขียวๆแค่นี้นะครับซื้อแยกกันแล้วก็มาต่อกันนะครับ จะลองใส่ดู เดี๋ยวขออนุญาตขันก่อนครับค่อนข้างที่จะขันยาก อ่านี่นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้นะ นี่นะครับ เดี๋ยวเอาตัวนี้ไปต่อเข้าตรงนี้นะครับ ตัวนี้มันสามารถดึงแล้วก็ล็อกเข้าล็อกเข้าได้เลยนะครับ ก็จะง่ายนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาพันสายยางตรงนี้นะครับ นี่ถอดสายยางมาแล้วนะ เดี๋ยวจะมาต่อกับหัวนี้ สายยางเสียบเข้าไปในรูนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แต่ต้องเอานี้สวมเข้าไปในก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะ โอเคสักครู่นี่นะครับเอาสวมแบบนี้นะครับ สวมแบบนี้ แล้วก็ตัวนี้สวมเข้าไปแบบนี้ ครับสวมตัวนี้แล้วตัวนี้ขันขึ้นมาทับนะครับมันก็จะล็อกอยู่แล้วครับ นี่นะครับเข้าแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเอาตัวนี้ไปสวม ก๊อกตัวนู้นนะครับ จะมาลองดูกันว่าจะใช้ได้หรือเปล่า ระยะมันแคบไปหน่อยนะครับ ทำให้สายยางพับนิดนึง น้ำก็ไหลพุ่งดีนะครับ ถามว่าทำไมผมไม่ใช้ก๊อกนู้น พอดีว่าไอ้ท่อเนี่ยมันต่อจากปั๊มข้างในบ้านนะครับเพื่อที่น้ำมันจะได้แรงแรงขึ้นนะครับเวลาน้ำไม่ไหลเนี่ย เราจะได้ใช้ตัวนี้ได้นะครับ โอเคครับสรุปว่าตัวเนี้ย ก็ช่วยแก้ปัญหาได้นะครับถ้าหากว่ามีพื้นที่กว้างพอก็สามารถทำได้ง่ายโดยที่เราไม่ต้องไปตัดแต่งทำท่อใหม่นะ โอเคคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ